แม่เลี้ยงเดี่ยวกลับจากขายผักหวังจะได้กอดลูกทั้ง5คน แต่สิ่งที่รออยู่ในบ้านกลับเป็นความว่างเปล่า ลูกหายไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือไว้เพียงรอยเท้าเล็กๆที่นำไปสู่ความมืดในป่าลึก สิ่งที่เธอพบข้างหน้าจะทำให้คุณขนลุกไปทั้งร่าง หญิงสาวเดินลากหาบผักบนบ่า เหงื่อไหลอาบแก้มจนเสื้อเปียกชุ่ม เสียงลมหายใจหนักดังแข่งกับเสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นดิน สองข้างทางมีเพียงต้นหญ้าแห้งและกลิ่นดินฝุ่นฟุ้ง แสงอาทิตย์ยามบ่ายแผดเผาจนผิวแสบ แต่ในหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวัง หวังว่าจะนำเงินจากการขายผักไปซื้อข้าวให้ลูกทั้ง5คน ทุกก้าวที่เดินกลับบ้านเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ความรักของแม่ทำให้เธอก้าวต่อไป ภาพรอยยิ้มของลูกๆซ้อนขึ้นมาในหัว เสียงหัวเราะสดใสยังคงก้องอยู่ในความทรงจำ เมื่อถึงหน้าบ้านไม้เก่าๆ เธอวางหาบลงอย่างโล่งอก เตรียมจะเรียกลูกๆมารับผัก แต่ความเงียบกลับต้อนรับเธอแทนเสียงเด็ก ลมพัดผ้าม่านปลิวช้าๆ ประตูบ้านเปิดแง้มไว้เหมือนถูกผลักด้วยความเร่งรีบ กลิ่นฝุ่นเก่าลอยคลุ้งในอากาศ ทุกย่างก้าวที่ก้าวเข้าไปหัวใจเธอเต้นแรงขึ้น ห้องโถงที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเจ้ยแจ้วกลับว่างเปล่า เสื่อเก่าๆที่ลูกเคยนั่งเล่นกลับไม่มีเงาใคร จานชามที่คว่ำตากไว้ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่หายไปคือเสียงเรียกของลูกทั้ง5คน เธอรีบเดินไปยังห้องนอนเล็ก ผ้าห่มยังถูกกองทิ้งไว้บนพื้น ตุ๊กตาเก่าๆยังคงวางอยู่ตรงหัวเตียง ความเย็นวาบแล่นผ่านสันหลังทันทีที่ไม่เห็นลูกแม้แต่คนเดียว เสียงหัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา ฝ่าเท้าเริ่มสั่นจนแทบยืนไม่ไหว มือสั่นไหวคว้าประตูห้องถัดไปเปิดออก แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่าและความเงียบงัน เธอตะโกนเรียกลูกเสียงสั่น ไม่มีคำตอบใดๆตอบกลับมา เพียงเสียงลมพัดวูบวาบลอดเข้าทางหน้าต่าง เธอก้าวถอยหลังช้าๆดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความสับสน ทันใดนั้นสายตาเธอสะดุดเข้ากับรอยเท้าเล็กๆที่เปื้อนดิน ลากยาวออกไปทางหลังบ้าน หัวใจเธอแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นรอยเท้าทั้ง5คู่หายลับไปในความมืดหลังป่า หญิงสาวรีบวิ่งออกไปทางหลังบ้าน ลมหอบเอากลิ่นดินชื้นและกลิ่นหญ้าแห้งปะปนเข้ามาในจมูก เสียงหอบหายใจของเธอก้องในหูจนแทบกลบทุกอย่างรอบตัว รอยเท้าเล็กๆ5คู่ยังชัดเจนบนพื้นดิน บางรอยเท้าลึกบางรอยตื้นราวกับเด็กๆวิ่งอย่างรีบร้อน เธอก้มลงมองลูบพื้นดินด้วยปลายนิ้วสั่นไหว สัมผัสความหยาบกร้านที่ทำให้หัวใจเจ็บปวด เธอตะโกนเรียกลูกอีกครั้ง เสียงสะท้อนกลับมาก้องกังวานในความว่างเปล่า ป่าด้านหลังดูเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือแมลงยามเย็น ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากส้มทองเป็นม่วงคล้ำ เงาต้นไม้ทอดยาวเหมือนแขนยักษ์ย้ายพาดลงบนพื้น ลมเย็นวูบวาบพัดใส่ผิวจนขนลุก หญิงสาวก้าวตามรอยเท้าไปด้วยความหวาดกลัว ทุกก้าวเต็มไปด้วยความกังวลและคำถามในใจ ใครพาลูกของเธอไป ทำไมไม่มีเสียงร้องไม่มีร่องรอยการดิ้นรน หรือว่าลูกทั้งห้าคนเลือกจะเดินออกไปเอง รอยเท้าลากยาวเข้าสู่ความมืดลึกในป่า กลิ่นอับของใบไม้เปียกโชยขึ้นมา เสียงกิ่งไม้หักดังเปาะใต้ฝ่าเท้า หัวใจเธอเต้นถี่เหมือนกลองรัว ทันใดนั้นเธอหยุดก้าว เพราะรอยเท้าขาดหายไปตรงลานหญ้าโล่งๆ พื้นดินมีเพียงร่องรอยวงกลมแปลกตา เหมือนมีอะไรหนักๆมาวนทับเอาไว้ หญิงสาวยืนนิ่งรู้สึกถึงลมเย็นเฉียบพัดผ่านต้นคอ เสียงหวีดแหลมเบาๆลอยมากับสายลม กลิ่นคาวแปลกๆปะปนในอากาศจนทำให้เธอแทบอาเจียน เธอเหลือบตามองรอบตัว ทุกอย่างเงียบงันอย่างผิดปกติ แม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเองยังดังเกินไป หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะขาดใจ ทันใดนั้นเธอเห็นผ้าขี้ริ้วผืนหนึ่งติดอยู่บนกิ่งไม้ต่ำ ผ้าผืนนั้นเป็นเศษผ้าจากเสื้อเก่าของลูกชายคนโต ขอบผ้าขาดรุ่ยเปื้อนดินและรอยบางอย่างสีคล้ำเข้ม มือเธอสั่นสะท้านเมื่อเอื้อมไปหยิบ เธอกัดฟันกลั้นน้ำตา ความหวังยังไม่ดับแต่ความกลัวกำลังกัดกินหัวใจ เสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆจากความมืดลึกในป่า คล้ายเสียงฝีเท้าคล้ายเสียงเด็กหัวเราะหรืออาจเป็นเสียงลวง หญิงสาวสูดลมหายใจลึก แล้วตัดสินใจก้าวเข้าไปในเงามืดนั้น ทุกก้าวยิ่งใกล้ทุกก้าวยิ่งหนาวสะท้าน เหมือนมีบางสิ่งมองเธออยู่จากความมืดที่มองไม่เห็น แต่ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ ความเงียบก็ยิ่งหนักหน่วงจนเหมือนกดทับหัวใจ เธอรู้เพียงอย่างเดียวว่า ไม่ว่าข้างหน้าจะมีอะไร เธอต้องหาลูกทั้งห้าคนให้เจอ เธอก้าวลึกเข้าไปในป่า เงามืดยิ่งหนาทึบจนแทบมองไม่เห็นแม้แต่ปลายเท้า เสียงใบไม้แห้งกรอบดังขึ้นทุกครั้งที่เหยียบ กลิ่นชื้นของดินปนกับกลิ่นคาวบางอย่างอบอวลจนหายใจติดขัด หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวราวกับสัตว์ป่าที่กำลังหนีภัย สายตากวาดมองซ้ายขวา แต่กลับพบเพียงเงาดำของต้นไม้สูงใหญ่ที่ยืนตระหง่านเหมือนกำแพง ลมพัดแรงจนกิ่งไม้เสียดสีกันดังเอียดอาด เธอสะดุ้งสุดตัวเพราะเสียงนั้นคล้ายเสียงกรีดร้อง มือกำเศษผ้าของลูกชายแน่นจนเหงื่อชุ่ม ขาแทบไร้แรงแต่ใจยังบังคับให้เดินต่อ ทันใดนั้น เธอเห็นบางสิ่งวางอยู่ตรงพื้นกลางลานเล็กๆ เป็นรองเท้าเด็กข้างหนึ่งเปื้อนโคลน รองเท้าที่เธอจำได้ดีว่าเป็นของลูกสาวคนเล็ก เธอทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพรากแต่ดวงตายังมองหาสิ่งอื่น รอบๆรองเท้ามีรอยขีดเขียนบนดิน เส้นสายว่ากวนเหมือนสัญลักษณ์ประหลาดที่ไม่เคยเห็น ลมเย็นพัดแรงอีกครั้ง กลิ่นคาวหนาขึ้นราวกับมีอะไรเน่าเปื่อยอยู่ใกล้ๆ ขนทั่วร่างลุกชันเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง เธอหันกลับทันที แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นเพียงความว่างเปล่า เงาต้นไม้โยกไหวตามแรงลม เสียงใบไม้ปลิวว่อนดังราวกับเสียงกระซิบ เธอกัดฟันแน่นพยายามไม่ให้ความกลัวกลืนกิน เธอลุกขึ้นแล้วเดินตามรอยขีดเขียนไป รอยเหล่านั้นลากยาวลึกเข้าไปในป่าทึบ ทุกก้าวที่ตามไปกลิ่นคาวยิ่งแรงขึ้น เหมือนมีใครตั้งใจทิ้งร่องรอยไว้ให้เธอเห็น เสียงฝีเท้าแผ่วๆดังขึ้นด้านหน้า เหมือนเด็กๆวิ่งเล่นกัน หัวใจเธอแทบระเบิดด้วยความหวัง เธอตะโกนเรียกลูกอีกครั้ง เสียงหัวเราะเล็กๆดังขึ้นจริงๆ ก้องสะท้อนในความมืด แต่แปลกประหลาดที่เสียงนั้นฟังดูห่างเหินและเย็นชา ไม่เหมือนเสียงลูกๆที่เธอคุ้นเคย เธอเร่งก้าวเร็วขึ้น แหวกพงหญ้าและกิ่งไม้จนผิวถลอก แต่พอพ้นโคนไม้ใหญ่ไป กลับพบเพียงตุ๊กตาเก่าๆนั่งอยู่บนก้อนหิน ตุ๊กตาตัวนั้นคือของเล่นที่ลูกชายคนกลางหวงแหนที่สุด ดวงตาของตุ๊กตาถูกขีดด้วยถ่านสีดำ ปากถูกวาดรอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ลมหายใจเธอสะดุดหัวใจสั่นระรัว เสียงหัวเราะยังดังแว่วอยู่ ครั้งนี้ดังมาจากทุกทิศรอบตัว เหมือนเสียงนั้นกำลังล้อมเธอ ทำให้เธอเริ่มแยกไม่ออกว่ามันเป็นความจริงหรือเพียงเสียงในหัว เธอเอื้อมมือไปหยิบตุ๊กตา ทันใดนั้นลมแรงกว่าครั้งไหนพัดกระแทกจนเธอล้มลง มือคว้าดินคว้าหญ้าอย่างสิ้นหวัง และเมื่อเงยหน้าขึ้นมา เธอเห็นรอยเท้าเล็กๆใหม่ปรากฏอยู่ตรงหน้า สดใหม่ราวกับเพิ่งถูกเหยียบลงเมื่อไม่กี่อึดใจที่ผ่านมา รอยเท้านั้นพาเธอมุ่งหน้าไปยังความมืดลึกกว่าที่เคยเดินเข้าไป หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบขาด แต่ขาก็ยังพาตัวเองก้าวตามรอยเท้าไป เพราะในใจยังคงมีเสียงเดียวก้องดัง เธอต้องหาลูกทั้ง5คนให้เจอไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรข้างหน้า เธอก้าวลึกเข้าไปตามรอยเท้าใหม่ที่เพิ่งปรากฏ ทุกก้าวเหมือนถูกดึงเข้าไปในความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุด อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างผิดปกติ เย็นจนลมหายใจกลายเป็นไอสีขาวในยามค่ำ เสียงหัวใจเต้นแรงสั่นสะท้อนในอก แต่ยิ่งหวาดกลัวเท่าไรเธอก็ยิ่งก้าวไปข้างหน้า เสียงหัวเราะแว่วๆยังคงดังมาไม่ขาดหาย บางครั้งเหมือนอยู่ใกล้จนเอื้อมถึง บางครั้งกลับห่างออกไปจนแทบลับหู เธอหยุดชะงักเมื่อเห็นเงาเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ คล้ายร่างของเด็กๆกำลังวิ่งวนเล่นรอบต้นไม้ใหญ่ ร่างกายเธอสั่นสะท้านทั้งจากความหนาวและความหวัง เธออ้าปากจะเรียกชื่อแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เธอพยายามกลืนก้อนแข็งๆในลำคอ ก่อนตะโกนออกไปสุดเสียง ลูกอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เสียงสะท้อนกลับมาแต่ไม่มีคำตอบ ทันใดนั้นเงาเล็กๆหยุดเคลื่อนไหวพร้อมกัน เหมือนรู้ตัวว่ามีใครกำลังมอง เธอเพ่งตามองด้วยสายตาสั่นไหว และหัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นว่า เงาเหล่านั้นหันหน้าพร้อมกันมองตรงมายังเธอ แม้จะอยู่ไกลแต่ดวงตาที่สะท้อนแสงมืดสลัวกลับคมชัด เหมือนดวงตาไม่ใช่ของเด็กแต่เป็นของบางสิ่งที่เธอไม่รู้จัก เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว เสียงกิ่งไม้แห้งดังกรอบใต้ฝ่าเท้าทำให้เงาทั้งหมดพุ่งหายเข้าไปในความมืด ลูก เธอตะโกนเสียงแตกพร่า แล้ววิ่งตามไปโดยไม่คิดอะไร กิ่งไม้เกี่ยวแขนข่วนจนเป็นรอยเลือด แต่เธอไม่สนใจแม้แต่น้อย รอยเท้าเล็กๆยังคงชัดเจนใต้แสงจันทร์ที่ลอดผ่านพุ่มไม้ ลากยาวไปถึงลำธารเล็กๆ น้ำเย็นใสสะท้อนเงาของเธอที่ยืนหอบหายใจ แต่เมื่อก้มลงมองเธอกลับเห็นเงาอื่นซ้อนทับอยู่ข้างหลัง เธอสะดุ้งหันกลับทันที แต่ด้านหลังกลับว่างเปล่า มีเพียงเสียงน้ำไหลและลมเย็นวูบผ่าน เธอกัดฟันแน่นความกลัวเริ่มกลายเป็นสิ่งที่กัดกินสติ ข้ามลำธารไปรอยเท้ายังคงดำเนินต่อ คราวนี้ไม่ใช่เพียง5คู่แต่กลับมีมากกว่านั้น เหมือนมีเด็กอีกหลายคนร่วมเดินไปด้วย หญิงสาวเริ่มหายใจไม่ทั่วท้องเมื่อคิดถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ เธอเร่งฝีเท้าไล่ตามรอยเท้าไปอย่างไม่ลังเล จนกระทั่งถึงลานกว้างกลางป่า ที่นั่นมีต้นไม้ใหญ่โบราณยืนตระหง่านราวกับเสาหลักแห่งความมืด รากไม้พันกันแน่นเหมือนงูยักษ์ย้ายขดตัว รอบต้นไม้เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาดขีดไว้บนพื้นดิน เป็นวงกลมหลายชั้นไขว้กัน ตรงกลางมีร่องรอยไฟไหม้เก่าๆดำคล้ำ และที่น่าตกใจกว่าคือรองเท้าของลูกๆถูกวางเรียงรายรอบวงนั้น หญิงสาวแทบสุด เธอรีบวิ่งไปคว้ารองเท้าแต่ละคู่มากอดไว้แน่น น้ำตาไหลพรากจนพร่ามัว แต่ทันใดนั้นเสียงหัวเราะใสๆดังขึ้นรอบตัว เสียงนั้นใกล้มาก ดังเหมือนเด็กๆกำลังวิ่งวนรอบๆต้นไม้ แต่เมื่อเธอหันมองกลับไม่เห็นเงาใครเลย มีเพียงลมเย็นที่พัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อน ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นที่ข้างหู เสียงแหลมเล็กเหมือนเสียงเด็กเรียก แม่แม่ ร่างเธอแข็งทื่อทันที เลือดในกายเหมือนหยุดไหล เธอค่อยๆหันหน้าไปตามเสียงนั้น แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่ลูกทั้ง5คน เธอค่อยๆหันหน้าไป ลมหายใจติดขัดเหมือนถูกบีบรัดที่ลำคอ ขนทั่วร่างลุกชันจนหัวใจแทบหยุดเต้น สิ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือร่างเล็กคล้ายเด็ก แต่ผิวซีดขาวจนมองเห็นเส้นเลือดเขียวๆใต้ผิว ดวงตากลมโตดำสนิทไม่มีแววไม่มีตาขาว ริมฝีปากยกยิ้มกว้างเกินกว่ามนุษย์ปกติ แม่ เสียงเล็กๆดังออกมาจากปากที่ยิ้มไม่ปิด เสียงนั้นเหมือนเสียงลูกสาวคนเล็ก แต่มันฟังแห้งๆเย็นๆจนทำให้ร่างกายเธอสั่นสะท้าน หญิงสาวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ฝ่าเท้าเหยียบกิ่งไม้ดังหักเปาะ เสียงนั้นเหมือนสัญญาณบางอย่าง เพราะทันใดนั้นร่างเล็กตรงหน้าก็ก้มตัวอผิดรูป แล้ววิ่งสี่เท้าเข้าหาเธอด้วยความเร็วผิดธรรมชาติ เธอกรีดร้องสุดเสียง รีบวิ่งหนีไปอีกทาง ต้นไม้และเถาวัลย์เสียดสีกับแขนขาจนเลือดซึม แต่เธอไม่หยุดมองไม่หยุดคิด ในหัวมีเพียงคำเดียว ต้องหาลูก เสียงฝีเท้าสี่เท้าตามมาติดๆ ดังกรอบแกรบไล่หลังไม่ห่าง ทุกครั้งที่หายใจเข้าเธอได้กลิ่นคาวแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีเลือดสดไหลอยู่รอบตัว เธอวิ่งจนถึงโพรงไม้ใหญ่ที่โคนต้น รีบหมอบเข้าไปข้างในอย่างสิ้นหวัง มือกอดอกตัวเองแน่นหายใจหอบสั่น เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าช่องโพรง ความเงียบเข้ามากดทับจนแทบขาดอากาศหายใจ หญิงสาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอพยายามไม่ออกเสียง แต่แล้วเสียงเล็กๆนั้นดังขึ้นตรงปากโพรง แม่ออกมาเถอะพวกเราอยู่ตรงนี้ น้ำตาเธอไหลทันที เพราะเสียงที่ได้ยินครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงลูกทั้งห้าคนผสมกัน เสียงเรียกคุ้นเคยที่ก้องในหัวใจมาตลอด เธออยากจะวิ่งออกไปกอดลูก แต่บางสิ่งในใจกลับเตือนว่าเสียงเหล่านี้ไม่ใช่ลูกจริงๆ เธอเม้มปากแน่นหลับตาพยายามกลั้นน้ำตา เสียงเรียกยังคงดังต่อเนื่องแผ่วเบาเหมือนเพลงกล่อมเด็ก ทันใดนั้นความเย็นแปลกประหลาดแทรกเข้ามาในโพรง เหมือนมีมือเย็นเฉียบแตะที่ข้อเท้าเธอ หญิงสาวสะดุ้งสุดตัวรีบดึงเท้าหนี แล้วคลานออกจากโพรงโดยไม่หันกลับมอง เมื่อโผล่ออกมา ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอแทบขาดใจ รอบต้นไม้ใหญ่ปรากฏร่างเด็กห้าคนยืนเรียงกัน พวกเขาคือเด็กๆของเธอจริงๆ แต่ใบหน้าแข็งทื่อดวงตาว่างเปล่าปากยิ้มค้างเหมือนรูปปั้น แม่เสียงพร้อมกันดังขึ้น เสียงนั้นก้องสะท้อนในความมืดรอบลาน รอยยิ้มของเด็กทั้งห้าขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนผิดรูปเหมือนปากจะฉีกไปถึงหู หญิงสาวก้าวถอยหลัง หัวใจสั่นระรัวเหมือนจะหลุดออกมา เธออยากเชื่อว่านั่นคือลูกจริงๆ แต่บางสิ่งในแววตาพวกเขาบอกชัดเจนว่าไม่ใช่ เธอตะโกนเสียงสั่น ลูกแม่อยู่นี่ อย่าเข้ามา แต่ร่างเด็กทั้งห้ากลับก้าวเข้ามาพร้อมกัน ทุกย่างก้าวดังก้องไปทั่วลาน เหมือนเสียงกลองเรียกสู่ความมืดที่ไร้ทางกลับ หญิงสาวหายใจทีรัว ฝ่าเท้าแทบก้าวไม่ออก เพราะสิ่งที่ยืนตรงหน้าแม้จะมีใบหน้าเหมือนลูก แต่กลับเต็มไปด้วยบรรยากาศที่เย็นเยียบและแปลกประหลาด รอยยิ้มแข็งค้างของเด็กทั้งห้าคนขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาดำสนิทสะท้อนแสงจันทร์ เหมือนหลุมลึกที่ไร้ก้นบึ้ง ทุกครั้งที่พวกเขาก้าวเข้ามา ลมรอบๆก็หนาวเย็นยิ่งขึ้นจนร่างกายสั่นสะท้าน ลูกถ้าเป็นลูกจริงๆ ตอบแม่สิ เสียงของเธอสั่นเครือน้ำตาไหลพราก แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆดังผสานกันเหมือนเพลงหลอน หญิงสาวถอยหลังจนหลังชนต้นไม้ใหญ่ เธอกำรองเท้าเล็กๆที่เก็บมาแนบอก หัวใจเต้นรัวจนหูอื้อ ในวินาทีนั้นเองเธอเหลือบเห็นร่องรอยบางอย่างบนลำต้นไม้ สัญลักษณ์ประหลาดถูกแกะสลักไว้เต็มเปลือกไม้ เส้นสายว่ากวนเหมือนกับที่เห็นบนพื้นดิน แต่เก่ากว่าและลึกกว่าราวกับถูกทำซ้ำหลายครั้ง กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เธอยกมือแตะลายสลักนั้น และทันใดนั้นภาพในหัวก็แล่นเข้ามา เป็นภาพเงาดำจำนวนมากกำลังยืนล้อมรอบไฟกองใหญ่ใต้ต้นไม้ เสียงสวดแปลกประหลาดดังสะท้อนราวกับไม่ใช่ภาษาใดๆบนโลก หญิงสาวกรีดร้องแล้วสะบัดมือออก ภาพหายไปแต่ความเย็นยังคงฝังในเส้นเลือด ทันใดนั้นเด็กทั้งห้าคนหยุดเคลื่อนไหว พวกเขาหันหน้าไปมองต้นไม้ราวกับรอคำสั่งบางอย่าง นี่ไม่ใช่ลูกของแม่ เธอพึมพำกับตัวเอง แต่เสียงนั้นเบาจนแทบไม่หลุดจากลำคอ ท้องฟ้าค่อยๆถูกปกคลุมด้วยเมฆดำ เสียงฟ้าร้องกึกก้อง แสงจันทร์หายวับทิ้งไว้เพียงความมืดสนิท และในความมืดนั้นเอง เธอเห็นเงาร่างสูงใหญ่คืบคลานออกมาจากหลังกิ่งไม้ มันสูงกว่ามนุษย์หลายเท่า รูปร่างผอมยาวแขนขาเหมือนกิ่งไม้แห้ง หัวก้มต่ำดวงตาเรืองแสงสีแดงลุกวาบ ทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนเบาๆ เด็กทั้งห้าคนก้มศีรษะพร้อมกัน เหมือนกำลังทำความเคารพสิ่งนั้น เสียงสวดแปลกประหลาดดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาจากปากของลูกๆโดยตรง หญิงสาวแทบขาดใจ น้ำตาเอ่อเต็มขอบตา เธอกรีดร้องเรียกลูกสุดเสียง แต่เสียงสวดกลับดังกลบจนหูอื้อ เธอทรุดลงกับพื้น สองมือกุมหูแน่นแต่เสียงนั้นยังคงก้อง สายตาเบิกโพลงมองร่างสูงใหญ่ที่กำลังก้าวเข้ามาใกล้ และในเงามืดใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอเห็นบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวเป็นฝูง ราวกับจะออกมาต้อนรับเธอเข้าสู่พิธีบางอย่างที่หลีกหนีไม่ได้ ร่างสูงใหญ่ใต้ต้นไม้คืบคลานเข้ามาใกล้ เสียงสวดหลอนจากปากลูกทั้งห้าคนดังสะท้อนในความมืด หญิงสาวทรุดลงกับพื้นหัวใจแทบแตกสลาย เธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่โลกของความเป็นจริงอีกต่อไป แต่ในวินาทีนั้นเอง แสงฟ้าผ่าฉายลงมากลางลาน สว่างวาบจนทุกเงาสถาน เสียงสวดหยุดชะงัก เด็กทั้งห้าหันหน้ามามองแม่ด้วยแววตาว่างเปล่า หญิงสาวกำรองเท้าเล็กๆที่กอดไว้แน่น แล้วตะโกนสุดเสียงทั้งน้ำตา ลูก กลับมาหาแม่ อย่าปล่อยให้สิ่งนี้พรากพวกเราไป เสียงสะท้อนของคำว่าแม่ดังไปทั่วป่า เหมือนสะกิดบางสิ่งในดวงตาดำสนิทของเด็กๆ แสงจันทร์ลอดผ่านเมฆอีกครั้ง ส่องลงบนใบหน้าที่เริ่มสั่นไหว รอยยิ้มแข็งค้างค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอ เด็กทั้งห้าสะอื้นให้พร้อมกัน ก่อนร่างสูงใหญ่จะกรีดร้องเสียงแหลมสถานฟ้า แล้วสลายหายไปในความมืด เสียงลมสงบลงทันที ความเงียบเข้ามาแทนที่ หญิงสาวผกอดลูกทั้งห้าคนแน่น รับรู้ถึงความอุ่นจริงๆของร่างเล็กๆที่กลับคืนมา เธอร้องไห้ไม่หยุด เด็กๆก็ร้องไห้ในอ้อมอกแม่ ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน รุ่งเช้าแสงแดดแรกสาดเข้ามาในป่า หญิงสาวจูงมือลูกทั้งห้าเดินกลับบ้าน แม้จะอ่อนล้าและเต็มไปด้วยบาดแผล แต่เธอรู้ว่าอย่างน้อยวันนี้เธอไม่สูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไป เมื่อหันกลับไปมอง ต้นไม้ใหญ่ยังคงยืนตระหง่าน สัญลักษณ์ประหลาดยังสลักอยู่ แต่ทุกอย่างเงียบสงัดราวกับไม่เคยเกิดเหตุใดๆ หญิงสาวเม้มปากแน่น สาบานกับตัวเองว่าจะไม่พาลูกๆกลับเข้ามาในป่าแห่งนี้อีก เพราะบางสิ่งในเงามืดยังคงเฝ้ามอง และอาจรอวันกลับมา